ปาด บุกมายามกลางคืนเลยท่านผู้ชม
เออ
กะอัน
ขึ้น ขึ้น ขึ้น
ว่าแล้วอย่าเฮิ่นนอนเทงบ่
กะอัน
แล้วไม่จะเหม่อ
น้องอัน น้องเนื้อกะเกิดมากะเกิด 11 โมงกว่านะพี่น้อง มันกะกวน มันกะนอนกลางเว็น แล้วกะยามหัวแลงกะนอน 11 โมงกว่ามันกะลุกมากวนเนาะ 11 โมงกลางคืนนะพี่น้อง
เพิ่นต่อเติมเถียงเพิ่น
สบายดีเด้อทุกคน FC ทุกท่าน
หลายเดือนแล้วบ่ได้ออก
แม่นม แม่นมยังบ่มาบ่ โอ้ สงสัยยังอาบน้ำดาว
เรามาเมื่อคืนนี่ย่าน
มันมาจักโมงเมื่อคืนนี่
จักโมงบ่
3 ทุ่มกว่า โอ้ มันมาผู้เดียวติเมื่อคืนนี่นะ ใจเสยเนาะ เฮาย่านได้เฮาในครัว ว้าย
เฮ็ดหยังกินน่ะ
ส่งลวกหยังลวก
มื้อนี้ตาดองเพิ่นมาพี่น้อง มาจอบหลานชาย
อ้าว
เฮ้ บุกครัวยายจ่อยกับพี่น้อง
จ้าบาดนี้ บ่ทันได้ต่ออีกบ่
ยังกะสู้นะ
ลวกจะน้อยไว้
เอ้า กูซื้อนำตาอ้อยมื้อน่ะ กูยังลวกไว้
แล้วมันตายเบิดเลย
ก็ยังอยู่ได้ แกงบ่ทันเบิดซ้ำ
เถียงใหญ่ ปาด มากระบก
ท่านน่ะกินข้าวแลงบ่นี่นะ
กินเลยดิ
โอ้
ทานได้ให้เลย
ไผอาบน้ำให้น้องเนื้อน่ะ
แม่
อีน้ำเองบ่
เออ
แน่ มันก็ยังหันน่ะเด้ ก็บอกเด้ว่าเฮียนอาบ
เฮียนอาบเอง
บ่ ก็เฮียนอาบก็ให้เพิ่นแข็งแฮงจังเฮียน เฮาว่า
จับไว้เลยนะ
เออ ก็แน่นั่นแหละแนวมัน อันนี้สิเป็นทางลาดไปพี่น้อง โอ้ย เสียวเด้
เออ ตกนะเฮ้ย
อ่ะ คือมัวแท้
โอ้ย ลูกข่อย
สุเพิ่นกินข้าวแล้วล่ะพี่น้อง กะ
ขอไว้พายนำบ่าวดาวแน่
กะมากวนทั้งกลางเว็นกลางคืนพี่น้องเอ้ย มาเป็นหมู่เนาะ
มา มาแม่เบิ่ง
คันบ่มากะอันคิดฮอดมันจ่อยๆ อยู่พี่น้องเอ้ย บักน้อยๆ นั่นก็ได้ FC ก็ว่าอันอยากมากวนเว้าเป็ดๆ นำเขาเจ้าแล้วให้เขาเจ้านอนเว็นแนวซั่น กลางคืนแล้วมันไห้ว่าซั่น <laughs> แต่ว่าเขานอนก็เว็นก็ได้ กลางคืนก็เผื่อสิหลับกัน
อยากนะ
อย่าออกมืดเด้อลูกเด้อ ย่านขี้เข็บไม่เงาะได้มันล่มนะ มากับกฐินพี่น้อง มากับสาวา น้องไอริน เดี๋ยวมันก็เขียวอยากเมือ
มาลงมา
มื้อนี้คือลมเนาะสูเนาะ เออ มื้อคืนนี่บ่ลม
แล้วมันฮ้อนเสือ
มา
น้าดองนอนทางนั้นบ่
นอนนี่แหละ
เออ เออ
เป็นตาสิเย็นเนาะ ลม
แล้วสิเย็นหยังวะ โกน
น้ำหมอกตกแฮงเด้
เออ
ข่อยน่ะอยู่ในเฮือนข่อยน่ะจนฮ้อน
สบายดีพี่น้อง
จนบ่ได้ตุ้มผ้าห่ม
น้าดองก็บ่ได้เมือง่ายดอกพี่น้อง พุ้นแหละ
ลูกออกไป
ลูกเพิ่นออกไพพุ้นละ
ปุ้ยนี่เรียกว่าปุ้ยต่ำบ่
ต่ำในไสถมกับปุ้ย
บ่
มันน้ำเต็มเลย เสียดายน้ำ
กินน้ำสา
ตาดองเพิ่นก็มาจอบลานผู้ รถเพิ่นจอดอยู่พุ้น
ฮะ ตุนไว้
ล้างขวดนม
พี่น้องเอ้ย
ใส่เบิ่งค่ะ
ยังสิไปลวกน้ำฮ้อน
เป็นตาซังเนาะ ขวดนมหั้นนะ ตะเอาะตะแอะอยู่
ตอนจักโมง 9 โมง 10 โมง
11 โมงปลาย
11 โมงกว่า 11 โมงปลาย
คืออันลูกของคนรวยทุกคนนะ
อ่ะ ไปอาบน้ำบัดนี้กะ
หมอได้ยามลูกสิเกิด
โอ้ พี่น้องเอ้ย มาได้ข่าวน้องน้ำอาบน้ำให้ลูกเองว่าซั่น โอ้ เก่ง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  เอฟซีย่องอยู่
ใหญ่อุ้มให้
เออ
ใหญ่อุ้มให้แล้ว
สรุปใครอาบน้ำ
แม่ใหญ่คนใดบัดนี้ แม่ใหญ่จอย โอ้
แม่ใหญ่ บ่แม่นแม่ย่าเลย แม่ใหญ่
แม่ใหญ่
แม่ย่ากับแม่ย่า อันนี้แม่ใหญ่
โอ้ย เอิ้นแม่ใหญ่เบิดเลยได้กูนะ
คันอยู่นำน่ะเอิ้นแม่ใหญ่เนาะ
อยู่นำกับแม่ย่า
แต่ข่อยอยู่นำแม่ย่าข่อยก็ยังเอิ้นแม่ใหญ่
แม่ใหญ่
ข่อยบ่ได้เอิ้น
รถอันแม่นมบ่
ลอยเห็นแล้วเนาะ
มาบ่ แม่นบ่
บ่แม่น
โอ้ นี่เด้เนาะ
ละ มานั่งอยู่พี้ติลูก ไปนั่งยังอยู่หั่นนะ
เฮ้ย
กวนมัน กวนมันให้มันตื่นนะ กลางเว็นละนอน เจ้าหน่อยมันก็ลุกมากวนเขาได้
สิเอาซอยเท่ามันนอนบ่บ่
มันหากินนม
ฮะ
เดี๋ยวมันปั๊มนมบ่ทันได้นี่ เฮาหากะปั๊มนม
อันเบิดติ เบิดติตัวมึงปั๊มนั่นน่ะ
เบิด
ป้า
ปั๊มน้ำบ่ทัน นมยังบ่ทันได้มา จะเข้ากวนมันเด้อ เดี๋ยวมันหายเลย
แพงน้องแน่ แพงน้องแน่
ป้า ทิ้งโท
ขอบท้องแล้วมันนั่นดูเต้าได้มันก็
คิวขอบทอง
กินนมแม่หลายกว่านมตัวนั้นบ่
อิงตามเนาะ ให้หน่อยให้หลายเนาะ
แต่มันบ่ดูดลูกมันก็
เพราะทั้งผีเจ็ดหน่อยหลายๆเลย แต่สิเห็น
ไปเยื่อง
อยากไปเยื่องเขียนหน่อย
เอากวนไปซะ มันบ่เบิ่งแล้วมันมีแต่อยากเห็นแต่น้อง
เบิ่งเบิ่ง
เพิ่นจะเฮ็ดหยังนั่นน่ะ
มันอยากสาว
มึงครอบออกว่าสิให้เบิ่งน้อง
ตาสั่ง ปิ่น มีแต่ปิ่นไปแต่ข้างเดียวน่ะ
อันนี้นั่น
เปลี่ยนเองค่ะลูกเอ้ย
บ่ได้อยู่ซื่อ
หากอันนี้นะ
เนาะ
อันนี้นะยังใกล้ตาเพิ่นอยู่เนาะ แพ้แท้ได้ดาวเอ้ย นี่ นี่ตาเฮาอยู่ใกล้เฮาแนมเลือดไปยังแพ้
ไว้ทางพี่ คือว่าได้สาย
ใช่ มันสุด
อีกหน่อยมานำบ่มื้อนี้
โอ้ย เกลือเข้ามาอีก ลืม
สู่เพิ่นกินแกงเขียดแกงหน่อไม้ กินข้าวแลงกันเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย ไผโทรมานั่นน่ะ
นอนสิเป็นหยังมื้อนี้ ฮะ
อีร้อยก็จะได้อันน้องนะ
เมื่อยังกะค่ำกลางคืน
กำลังสิปั๊มนม
ฝันอีร้อยสิได้น้อง
อีร้อยก็จะได้อันน้องนะ
เอา นี่ก็น้ำหัวเสือ น้ำสะอาด
เทื่อเดียวสอง
เอาสองโลดติ บ่ เอาออกมาพักสองลูกแฝดโลด ใหญ่ไว้เป็นสาวเป็นบ่าวนำกัน
มาถ่าแม่นม มาจนแม่นมมันมา
แต่ผู้เดียวนี่ก็ยังบ่
คิดว่ามันมาแล้วได้
เพิ่นอาบน้ำ
แล้วเพราะว่าย้าน เพราะว่ามาดึก
เย็นแท้
เริ่มตา
เข้าห้องเก่า ผีโปกอยู่ลุ่มพี้
ไอ้อย่ามุ่นไปได้
เออ
เราสิดินไปแล้ว
อย่ามุ่นไปได้ฮะ อย่ามุ่นไปได้ แม่ แม่
กินยาขออีกก่อน มันเย็นกิน
อันนั้น
ดองก็ได้ดอง
ซื้อเครื่องอันนั้น คันว่าสิให้มันดูดจุกแนวนิดหน่อย เครื่องนึ่งเต้านม เครื่องนึ่งหัวนม มันบ่ได้แพงดอก
นึ่งเอานะ แบบบ่ต้องลวกนะ แบบเฮาล้างแล้วเฮามานึ่งนะบ่ยาว
แม่น
โอ้ เออ เออ เออ
คันว่าสิกินแบบนี้ตลอดนะ ซื้อเลยนะ
บ่แพงก็เอาแล้วแหละ
แต่ลูกเฮานะมันดู
หน้าติงงอแงะงอแงะอยู่ เดี๋ยว 11 โมงกว่ามันก็เฮ็ดเส้นเขาอีก
มันสิเริ่มติ
โตเด้อ ผู้ใดเป็นแม่ย่าแม่ใหญ่
คันสิพากันนอนตะเว็นก็บ่เคยนอนตะเว็นเนาะ
ห่วย มันบ่ทันอยากหลับ
เออ ไผบ่สิไปหลับตะเว็น
ไปเวียงตะเว็นบ่หลับดอก ไปเลย กินหน่อยเด้อ
อ้าว อย่าข้าว อย่ากินข้าวอะไรคือไวแท้น่ะ
บางทีมื้อนี้หมูเลี้ยงมันก็บ่ให้
มันเด็กน้อย
บรรยากาศยามกลางคืนพี่น้องเอ้ย เฮาก็บ่ได้มาจักเทื่อเนาะพี่น้องเนาะ
14 15 มื้อเนี่ยมันยัง
มาคืนแรกพี่น้อง
มันยังบ่ได้
มาเบิ่งเขาอยู่จังใดพี่น้องเอ้ย
ไปหาน้อง
เอา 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 โดดโลดสูงๆก็ได้ ไปเด้อ เด้อ มาเด้อ มาเด้อ
ขี้สีอีกได้น่ะ ลอยมาแม่
มา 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 กลางเว็นนะฮ้อนพี่น้องเอ้ย มื้อนี้นะ พัดค่ำมาพัดว่าลมทึ่นๆ
ตั้งเวลารถไว้แล้ว 30 นาทีมาฮอดนี่
ยังเฮ็ดแนวใด เอา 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 ปั๊มเทื่อละจักเต้านะ เจ็บอยู่บ่ปั๊มนะ เออ เดียดเดียดบ่ เออ โอ้ย มึงเคยปั๊มอยู่ยัง เออ คือว่าแล้วเนาะ
มันเจ็บ
เออ
เจ็บได้ ลูกดูดมัน ได้เจ็บอันนั้นนะ
มีแต่มันกัดแล้วยังเจ็บเนาะ
เอาแรกๆก็เจ็บคือกันมันดูด เพราะว่าคือว่ามันเซา
หากมันดูดแล้วน้ำนมมึงน่ะ
ดูดหน่อยนึง
ยัดๆๆบ่
มันดูดแล้ว
ส่วนหลายมันสิดูดแต่เต้า มันสิดูดนมแม่บ่เป็นซ้ำ
มันสิเคยติดจุก มันสิติดจุก
แม่น มันก็ติดจุก
ก็ปั๊มเอา
อย่างมัน
แต่นมจังบ่ย่าน
โดย
ตัวนี้น่าสิเป็นบ่อนพ่อมัน ตัวนั้นแม่กับลูกน่ะเต็มเตียงอือคือ
แม่น
อ้าว เมือแล้วบ่น่ะ ฮะ บอกกันแล้วว่าเมือละ
โทรหา แน่ๆ โทรหาขามันท่อมมาสู่
บ่อนนอนเพิ่นอันนี้พี่น้อง
โอ้ย สวัสดีพี่น้อง นอน
นอนพักผ่อนนั่นแหละ กลางเว็นได้งีบอยู่บ่ล่ะ
บ่
มันบ่เคยนอนเนาะ
บ่เคย มันบ่หลับ
มันบ่เคย มันบ่ได้หลับใด ว่าตามซื่อน่ะ มันบ่พอสิได้นอนนี่แหละเนาะ เอาสุ
บ่พอได้นอน กอกๆ แกกๆ
แต่ปกติก็ยัง อันบ่ได้นอน คันแม่นว่าอยากนอนพักผ่อน
ยังบ่นอน มันบ่พอนอนนี่แหละ
เลขลาวเลยนะ
ไป
ที่ขนาดเลขลาวก็ยังเต็ม
เลขออกหยังเลยเลขลาว
เลขลิงนั่นเต็ม
นั่น
ฮะ
เลขลิง
บ่ บ่ทันได้ออกค่ะ เขาบ่ฮับแล้ว
เลขทันได้ออก หาก็ 2 ทุ่ม 2 ทุ่มกว่าแล้ว อ้าว
ซื้อให้ได้เฮ้ย
ทุ่ม 16 นาทีหนึ่ง
อ๋อ แน่ ซื้อได้ไหม
ซื้อได้ 30 ตัน
ประมาณน่ะ ทุ่มหนึ่ง ทุ่ม ประมาณน่ะ บ่พอ
เฮาน่ะมันบ่อยากเว้ากับเลขนะ พอบ่ซื้อแล้วก็ออก ซื้อแล้วเพิ่นบ่ออก
ฝันเนี่ยว่าฝันว่าเก็บบักม่วงเข้าหมากหนึ่ง ไปผูกงัวว่าเขาเอาไปผูกแต่นี่เขาว่า
เมื่อคืนนี้
คืนนี้แล้วไปผูกแต่นั่นเขาว่าสิผูกตะเทิง
เออ เออ
บักม่วงเขาหล่นแล้วก็บ่จะกล้าได้ อยากเขาเห็นหนึ่ง ลอยเอา เอาหมากหนึ่ง
หมากหนึ่ง 1 100111 พันคิวอยู่บ่ล่ะยายจอย
บางเทื่อไปขี้คิวได้
โอ้
เขาว่าควายก็เป็นควายโลด
น่ะ จะมีงัวนำอีก เลขสิออกกวางบ่จัก เพิ่นพันไว้ไปย้ายงัว ไปผูกงัว
งัวยังว่าเขาเจ้าว่า กูบ่ให้ผูกกันตะไคร้นี่ว่ะ
อ๋อ
มันจักอยู่ไส หมากม่วงเขานั่นต้นหนึ่งน่ะสุกเหลืองหุ่งอยู่ มันมีแค่กกน้อยมันหล่นลงมา เขาสิเอาลอยเอาจากเขา ลอยเอาหน่วยหนึ่ง
ไหนเขาเห็นลิงใหญ่ดีบ่
โอ้
อยู่ภูเบี้ยนะ
<laughs>
โอ้ย ใส่ห่อบินเท่าใดยังลง
คันมันใหญ่ มันใหญ่อีหลีมันต้องเห็นเนาะ
บ่นะ ใส่ห่อไปมันสิเห็นเนาะ
เอ้า มัน
อีหลีมันต้องเห็น
เขาซูมไปมันยังเห็นเหรอ
เขายัง
ถ้ามันมีอีหลีมันต้องเห็น
ดิ้งไงอยู่ในสาย
อ้าวเฮ้ย มึงสิมานอนพี้ติเฮ้ย
คันบ่มีผู้มานำหลังกะ
บางที
สบายดีพี่น้อง ช่องแซ่บบ่ได้เมือ
เออ ตกลงสิมีคนมานำหลังติ
สมพอแล้ว เคยหลาจังฮุบเครื่องฮุบ
สิมีคนมานำหลัง
ป้าเอื้อยสิมานำหลังว่าจักแล้ว
อ๋อ พอดีแท็กว่าอัน เพิ่นซื้อเอ็มร้อยให้ผู้บ่าวกินอยู่บ่ ดีแท็กว่า สาวเอื้อยนะ ว้าว โยธาเด้
อยากตบมันอยู่เดียวนี่ บัดอานอนนำกันคู่มื้อคู่มื้อ เพราะว่าบ่ซื้อให้กิน
มันไปมักผู้ใหม่
กูสิตบมึงเบิ่งวะ
กูน่ะได้ยินแต่เสียงเพลงมันดาวเอ้ย มันอีเอื้อยแล้วเปิดเพลงคู่คืนคู่คืน
สัญญา ตะขวดตัวนี้
มันก็หลับเสยเฮ้ย
โอ้ย คนหลายๆ นี่บ่มา
เออ
คนบ่มีโพนบ่ได้ตื่น
คนบ่มีตื่น
เออ จักมันได้แนวผู้ใด
มักสายตี้อยู่บ่จักบ่
สายตี้
คู่มื้อเด้อสิมานี่
เลี้ยงนะ
แม่นมมัน แม่นมมันมาละ ลมแฮงพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ทึ่นๆ เลย
กางร่มไว้ ไปนั่งให้ลมพัดมันบ่
ไอ้ยังหัวหนาวมื้อนี้